ยังวะ เอ๊ะ ปัญหาเหรอครับ ผมไลฟ์ไม่ติดแฮะ ไลฟ์ไม่ติด นั่นสิ สักครู่นะครับผม ผมสงสัยว่า เนี่ยผมไลฟ์มาแล้วนะครับผม แต่มัน ไม่ขึ้นทาง YouTube ให้ผม ว่าผมไลฟ์แล้ว ผมก็เลย ไม่แน่ใจว่าผมไลฟ์หรือยัง <laughs> เดี๋ยวสักครู่ ผมจะรู้ได้ไงว่าผมไลฟ์หรือยัง อ๋อ ไลฟ์อยู่ครับ แต่ YouTube ผมเป็นอะไรไม่รู้เนาะ เดี๋ยวสักครู่ สักครู่ สักครู่ สักครู่ครับ นะ ขอบคุณที่ไลค์ให้กันนะครับผมนะ เข้ามาก็กดไลค์กันคนละไลค์นะครับผม นะ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปต่อไป อ๋อ ผมรู้แล้ว ว่าทำไมไม่มีนะ YouTube มีบางอย่างผิดปกตินิดหนึ่ง นะ เขาเลยไม่ขึ้นให้ผม สวัสดีครับคุณกิฟต์นะครับผม ผมอาจจะตอบช้านิดนึงนะ เนื่องจาก YouTube มีปัญหานิดหน่อยนะ แต่ไลค์ได้ เป็นปกตินะครับผม นะ NETBAY ที่อาจารย์วิเคราะห์วันนี้ราคาขยับแล้วค่ะ ครับผมนะตอนนี้ที่ผมวิเคราะห์ก็ราคาหลายๆตัวขยับลงไปดูกันนะครับผม นะบางตัวขยับซะแรงเลยนะผมก็ไม่ได้เข้าซื้อซะด้วยนะถึงวิเคราะห์เองก็ไม่ได้เข้าซื้อนะครับผม เพราะว่าไม่มีตังค์ นะ ก็ เก็บใครเก็บเงินสดไว้ก็ลองไปดูกันนะครับผมแล้วก็เข้าซื้อนะครับผมนะเอาละครับผมนะมาเริ่มกันดีกว่านะในช่วงเม่าคุงหุ้นเทคนิคนักปีนดอยครับ ในวันนี้นะผมไม่ได้ทำหน้าปกนะวันนี้มาเร็วๆไวๆนะครับผมนะไปดูกันตัวแรก นะไปดู VPO กันครับ ใน VPO ตัวนี้เป็นตัวหุ้นที่ผมสนใจอยู่ตัวหนึ่งนะ ในอดีต ตอนนี้ผมก็ยังสนใจอยู่เพราะว่าราคามันกำลังขึ้นนะครับผม กำลังขึ้น นะกำลังขึ้นเป็นเวฟ1นะครับผมเวฟ1จะอยู่ที่ นะ 0.618 เท่าใน VPO นะครับผมก็คืออยู่ประมาณสัก 2.66 นะซึ่งตอนนี้มันก็ถึงราคา แล้วที่ 2.66 นะรวมถึง MACD ครับผม นะกำลังทำท่าเหมือนทำทางเหมือนจะตัดลงนะครับ นะทำท่าทำทางเหมือนจะตัดลงแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตรงนี้น่าจะแตะ นะ 2.66 ตรงนี้แล้วก็ทำฐานด้านบน อยู่แถวๆนี้นะครับผมนะคำถามคือฐานด้านบนเนี่ย จะย่อลงมาถึงราคาเท่าไหร่ นะครับปกติถ้าราคาไปต่อเนี่ยมันจะย่อลงมาแค่ 0.3 นะดูจาก slope ในรายสัปดาห์แล้วนะครับผมนะ slope นี้นะครับผมกำลังจะเข้าสู่แดนลบ ถ้า MACD ในรายสัปดาห์ตัวนี้เข้าสู่แดนลบเมื่อไหร่นะครับผมนั่นหมายความว่าหุ้นตัวนี้จะลงนะใน VPO จะลงนะทำฐานเป็นเวฟ2นะทำฐานเป็นเวฟ2ส่วนในรายวันเนี่ย sideway นะครับผมนะ sideway อยู่ในแดน ลบแดนบวกเล็กน้อยเพราะนั้นราคาคาดการณ์ว่าในเร็วๆนี้เนี่ยน่าจะ sideway แบบนี้อีกสักพักหนึ่งในหุ้น VPO นะครับผมนะ side อีกสักพักหนึ่งในหุ้น VPO นะครับ นะ side แบบนี้แหละ ไปอีกสักนิดหน่อยนะครับผมนะ ตอนนี้เนี่ยผมตามที่ผมคาดการณ์นะเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ นะใน NETBAY ตอนนี้ราคาถึงเป้าแล้วที่ผม sell ไปใน wave ที่1นะครับนะตอนนี้เนี่ยราคาจะลงจะมีอยู่2เกณฑ์ก็คือถ้าราคาไปต่อเนี่ยหมายความว่า ในรายสัปดาห์เนี่ย MACD เนี่ยไม่เข้าสู่แดนลบนะครับผมนะมันก็จะราคาอยู่ที่ประมาณสัก 1.67 บาท 0.382 เท่าแต่ถ้าเกิดเข้าสู่แดนลบขึ้นมาเนี่ยราคาก็จะกลายเป็น 0.618 เท่านะกลับมาทำเวฟ2นะครับผมก็คือลงมาทำเวฟ2นะตามคาดการณ์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลงมาทำเวฟ2เนี่ยมากกว่านะครับผมสิทธิ์ที่ลงมาทำเวฟ2มากกว่า ถ้า MACD ของรายสัปดาห์ไม่เข้า ไม่เข้าสู่แดนลบก็จะทำไปต่อ นะครับแต่ถ้าเข้าเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยครับลงมาทำ wave 2เพราะนั้นผมจะให้ราคาไว้ที่ wave 2ก่อนเพราะนั้นราคา VPO ก็น่าจะลงนะครับผม มานั่งทำฐานอยู่ นะครับผมมานั่งทำฐานอยู่แถวแถว แถวแถววันนี้ผมให้เป็น buy two นะ buy two นะแถวแถวประมาณสัก 1.14 นะครับ 1.14 เพราะนั้นผมจะให้ราคาตัว VPO เนี่ยเป็น wave 2 wave 2นะ wave 2 buy two buy two นะครับ นะประมาณสัก 1.14 1.14นะราคาก็จะตกมา ประมาณ 40% ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ผมบอก นะใน VPO นะครับผม เอาละนะไปดูซิ NETBAY กำลังขึ้นถูกไหมครับผมนะอย่างที่ผมบอกไว้ นะว่า NETBAY จะไป sell one ที่ประมาณสัก 57.4 ถูกไหมเพราะนั้นตอนนี้ขึ้นแน่ๆนะครับผมนะ MACD รายเดือนก็จะเข้าสู่แดนบวกด้วยนะตัดขึ้นนะครับเพราะนั้น NETBAY ก็รายสัปดาห์ก็ขึ้นรายวันก็ขึ้นเพราะนั้นราคาก็ขึ้นชัวร์ๆนะครับผมนะขึ้นชัวร์ๆแน่ๆนะขึ้นกันยาวๆนะครับผมนะอาจจะไปชะงักอยู่ที่ประมาณสัก35 บาทสักเล็กน้อย แล้วค่อยไปต่อถึง44 บาทแล้วก็ไปชะงักอีกทีที่44 บาทนะแล้วค่อยขึ้นไป57เราจะไต่เป็นบันได ไต่เป็นภูเขาไปเช่นนั้นนะครับ ใน NETBAY นะครับผม นะมาต่อ นะครับ นะคุณกิฟต์บอกว่าอยากให้อาจารย์สอนดูทฤษฎีดาวสักคลิปได้ไหมคะ สอนดูทฤษฎีดาวเหรอครับผมนะผมเคยสอนไปคลิปแรกสุดที่ผมเปิดช่องผมเลย นะครับในทฤษฎีดาวนะครับ นะเคยตอนนั้นเนี่ยผมอาจจะ สอนไม่ดีมั้งนะเดี๋ยวผมหาเวลามาสอนสักคลิปให้แล้วกันนะครับผม นะมาพูดเป็นแบบจริงๆจังๆเอาไปใช้ได้เลยดีกว่า ในทฤษฎีดาวนะเพราะว่าทฤษฎีดาวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเอาไปใช้เป็นทฤษฎีพื้นฐานของการซื้อขายหุ้นได้เลยนะครับนะถ้าใครอ้างอิงทฤษฎีดาวแบบจริงๆจังๆเนี่ยนะซื้อคริปโตได้ด้วย นะเดี๋ยวผม ว่าวันไหนเดี๋ยวผมมาทฤษฎีดาวให้ดีกว่าในการซื้อขายหุ้นกับคริปโต จะได้เอาจริงๆจังเลย นะครับผมนะเดี๋ยวผมหาเวลาว่างมาให้นะครับผม นะเอาไปดูตัวต่อไปดีกว่าครับผมตัวต่อไปที่ผมบอกในคราวนี้เนี่ยก็คือ ตัว ตัวไหนนะ TFI นะครับผม TFI TFI ครับนะ TFI เนี่ยผมเคยบอกเอาไว้ในชี้เป้าราคาหุ้นนะ ถ้าลองไปดูที่คำอธิบายคลิปนะครับผมนะผมจะมีชี้เป้าราคาหุ้นตัวชี้เป้าราคาหุ้นเนี่ยจะเป็นเว็บที่รวม นะหุ้นที่ผมเคยวิเคราะห์เอาไว้นะรวมถึงผมชี้เป้าว่าราคาหุ้นตัวนั้นเป็นเท่าไหร่อยู่นะครับผมนะหลายๆคนเนี่ย น่าจะไม่เคยเข้าไปนะครับนะลองเข้าไปดูกันได้นะจะเจอหุ้นหลายๆตัวที่ผมเคยชี้เป้าว่าราคาจะไปเป็นราคาที่เท่าไหร่นะครับ นะซึ่งนะถ้าดูราคาแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าทำไมผมถึงให้ราคานั้นก็กดคลิกไปที่ตัวย่อหุ้น นะก็จะเข้ามาสู่คลิปใน YouTube ผมนี่แหละนะมาฟังกันว่าทำไมผมถึงให้ราคานั้นนะครับ นะลองไปใช้กันดูได้นะครับผมก็รวบรวมเอาไว้สำหรับผมนี่แหละนะแต่ผมก็ให้ คนดูเข้ามาดูได้ด้วยนะครับ นะลองเข้าไปดูกันครับผมนะเผื่อจะเจอหุ้นเด็ดๆโดยไม่รู้ตัว นะครับ นะซึ่งจริงผมแอบกระซิบนิดนึงนะผมคิดเปอร์เซ็นต์เอาไว้ให้ด้วยนะว่าเปอร์เซ็นต์ของราคาหุ้นที่ผมทายเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับผม นะราคาจะเป็นเปอร์เซ็นต์บวกกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ลบกี่เปอร์เซ็นต์ นะลองไปใช้ดูนะครับผมนะอาจจะเจอหุ้นเด็ดๆแอบซ่อนอยู่ก็เป็นได้นะ ไม่แน่ไม่แน่ใช่ไหม ไม่แน่ ไปดู TIF ครับ TIF เนี่ยผมเคยดูบอกว่ามันเป็นหุ้นขาขึ้นที่ 0.6 นะความจริงแล้วผมก็ยังคง ยืนยันที่ 0.6 นะ ยืนยันที่ 0.6 แต่ว่าเอาระยะใกล้ๆดีกว่าเพราะว่า TIF เนี่ยถ้าดูหุ้นแล้วเนี่ยหุ้นตัวนี้เป็นหุ้น sideway นะครับผม นะ sideway นะการที่มันจะขึ้น นะไปถึง 0.6 เนี่ยก็คือแนวต้านสูงสุดนะปัจจุบันนะครับผมแนวต้านสูงสุดนะปัจจุบันหมายความว่าตอนนี้เนี่ยมันกลับไปทำ wave 1อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะเพราะทำ wave 1อีกครั้งในหุ้นที่อยู่มาอย่างยาวนานแบบ TIF ตัวนี้นะครับ มันก็จะยากนิดนึงที่จะขึ้นไป 0.6 เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อาจจะมี sideway ในช่วงนี้บ้างเพราะว่า ถ้าดูเนี่ยนะครับผมนะหุ้นเนี่ยมันวัดจากเส้นนี้ครับเพราะนั้นราคาต่ำสุดของหุ้นที่จะเป็นไปได้ของหุ้น TIF เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ราคา 0.02 นะครับผมนะเพราะนั้นราคาก็ยังอยู่ที่ 0.02 นะถ้าใครซื้อที่ราคานี้เนี่ยคือถือกันยาวๆนะมีสิทธิ์ที่จะลงไปที่ราคานี้อีกรอบเนี่ย ประมาณสัก 10% เท่านั้นเอง นะครับผมก็คือลงยากมากนะครับผมนะปัจจุบัน นะเพราะนั้นปัจจุบันสิ่งที่ราคาจะไปถึงคือราคาเท่าไหร่ครับ นะราคาจะไปถึงจุดแรกนะที่เป็นเวฟ1อย่างที่ผมเคยบอกไว้ 0.618 เท่านะครับ นะก็คือ 0.37 นะครับ 0.37 ประมาณ 3637 ตรงนี้นะซึ่งจริง หุ้น TIF เนี่ยมันก็ขึ้นไปถึงตามที่ wave 1เรียบร้อยแล้วนะผม wave 1เรียบร้อยแล้ว ถ้าเอา wave 1นะ ขึ้นถึงแล้วนะครับผม ขึ้นถึงแล้ว ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า TIF เนี่ยมันลงมาทำเป็น wave 2นั่นเอง นะถ้าจะพูดกันง่ายๆ ตรงนี้เป็น wave 2นะซึ่งดูจากรายสัปดาห์เนี่ย MACD เนี่ยเข้าสู่แดนลบเพราะนั้นราคาก็จะลงนะครับผม เพราะนั้นหุ้นตัวนี้ก็จะเป็น wave 2แน่ๆนะครับ นะรายวันเนี่ย MACD เนี่ยเข้าสู่แดนลบแบบนี้ หุ้นตัวนี้ก็ยังราคาลงเรื่อยๆ ในหุ้น TIF นะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมหุ้น TIF เนี่ยก็จะว่ากันเนี่ยก็น่าจะเป็นพวก wave 1 wave 2นะครับแล้วก็ wave 3 4 5นะซึ่ง wave 5เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะไปอยู่ตรงไหน นะแต่ถ้าดูจาก ที่มันเป็น wave 2แล้วนะครับ wave 2แล้ว นะคาดการณ์ว่า wave 2เนี่ยจะมาหยุดอยู่ที่ประมาณสัก 0.14 นะ 0.14 นะลงมาพอๆกันนะครับผม นะคาดการณ์ว่า 0.14 นะมี 2 ที่ครับที่มันจะลงมาถึงคือ 0.21 กับ 0.14 ซึ่ง 0.21 เนี่ยถึงแล้วแต่มันลงต่อถูกไหม เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยคาดการณ์ว่าพอมันลงต่อเนี่ยมันน่าจะลงมาถึง 0.14 ครับ ให้ตรงนี้มันเป็นเวฟ2เอาไว้แล้วเราก็ไปเข้าซื้อกันแถวๆนี้นะแล้วก็รอขึ้น นะรอขึ้นนะครับผม นะเพราะนั้น TIF เนี่ยผมก็คาดการณ์มันว่า มันเป็นเวฟ2นะครับผมนะ buy 2เนี่ยแหละ นะครับ buy 2เนี่ย นะเป็น 0.14 นะครับผมนะ14ราคาก็จะ ลงมาประมาณสัก 30% 30% ราคาลงจากราคาณปัจจุบันนะ ลงมาสักประมาณสัก 30% นะครับ นะราคาก็ไม่น่าจะมีเท่าไหร่นะครับผม นะ ขอ ILINK นะถืออยู่ 9.15 ILINK นี่รู้สึกเหมือน ผมเคย ILINK ใช่ไหม ใช่แหละ ILINK นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนะ ILINK ครับ นะตรงนี้นะครับผมนะเป็นเวฟ3นะครับเป็นเวฟ3นะเคยทายไว้เหมือนกันนะถ้าไปดูเก่าๆของผมเนี่ย ผมน่าจะเคยทายไว้เช่นเดียวกันนะ แต่ตรงนี้มันลบออกไปหมดแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเป็นเวฟ3หรือเปล่าเนี่ย นะไม่น่าใช่ป่ะเนี่ยเดี๋ยวตีแป๊บหนึ่ง ตรงนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็น ลงมาต่ำจัง นะ นี่เป็นเวฟ3ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้ปึ๊บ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 ตีขึ้นไป นะครับผมเพราะนั้น ILINK ราคาขึ้นต่อนะราคาขึ้นต่อ ถ้าบอกว่า ILINK นะครับผมนะทุนอยู่ 9.15 ใช่ไหมเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยก็คือเพิ่งเข้าประมาณนี้หรือไม่ก็เข้ามาก่อนหน้านี้ ILINK ไปต่อนะครับผมไปต่อก็คือราคาจะบวกต่อเนื่อง ดูดีๆ MACD รายเดือนนะครับผมนะเข้าสู่แดนบวก slope ขาขึ้นเพราะนั้นราคาก็จะไปต่อ รายสัปดาห์ตัดขึ้นแล้วในแดนบวกนะเพราะนั้นราคาก็จะบวกอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน นะยืนยันความมั่นใจนะผมนะส่วนราคารายวันเนี่ยทำท่าทำทางจะตัดลงเพราะนั้น ก็ต้องทำใจนิดนึงในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านะครับผมนะสัปดาห์หน้าราคาอาจจะยืนสเวย์อยู่แถวๆนี้ สักนิดนะครับผมนะก่อนที่จะไปต่อ เพราะนั้น ราคาก็จะสเวย์อยู่แถวๆนี้สักหน่อย นะก่อนที่มันจะขึ้นต่อนะครับผมนะซึ่งขึ้นต่อเนี่ยผมเคยดู ILINK เอาไว้ให้นะ ในเป้าราคาหุ้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนะผมเคยดูเอาไว้ว่าจะขึ้นถึงประมาณ22บาท22บาทก็คือเป็นเวฟ3นะครับ เป็นเวฟ3เป็นเวฟ3อยู่ที่ 22.5 นะครับตรงนี้เป็น sell เป็น wave 3อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น wave 3อยู่ตรงนี้ นะตรงนี้ก็คือ sell วันนั่นเองนะครับผมเพราะนั้นแต่ ILINK เนี่ยให้เฝ้าไว้ที่ราคา ประมาณสัก เท่าไหร่นะ ประมาณสัก 14.7 บาทก่อนดีกว่าเพราะตรงนั้นเนี่ยจะขึ้นไปถึงตรงนั้นก่อนนะครับผมนะแต่ ILINK คาดการณ์ว่าจะชะงัก ราคาจะชะงักและลงมาทำฐานอยู่ที่ประมาณสัก10 บาท นะคาดการณ์ว่าขึ้นถึง10 บาทเนี่ยก็จะชะงักลงมาทำฐานนะซึ่งมันถึงแล้ว มันถึงตรงนั้นไปแล้วนะครับผมนะที่10 บาท ที่จะชะงักลงมาทำฐานนะครับผม นะตอนนี้ก็คือลงมาทำฐานเรียบร้อยแล้วก็กำลังขึ้นต่อคาดการณ์ว่าจะไปชะงักอีกทีก็ 14.7 นะซึ่งเป็นแนวต้าน นะของ ILINK ปกตินะครับผมนะแล้วเราก็จะไปลุ้นกันอีกทีตรงนั้นนะครับผมนะของ ILINK ว่า มันจะไปต่อหรือเปล่านะครับผมมันจะไปต่อหรือเปล่า ใน ILINK ตรงนั้นนะถ้าทะลุแนวต้าน 14.7 ไปได้ก็จะไป 22.5 นะครับใน ILINK นะครับ นะนั่นคือ ILINK นะครับผม นะเพราะนั้นถือกันยาวๆได้นะครับผมนะซึ่งกระซิบนิดนึงตรงนี้ผมก็ถือนะฮะตัวนี้ผมก็ถือไว้นะครับ นะนั่นก็คือ ILINK นะครับผมนะเอาละวันนี้ก็มาแค่2หุ้นนะครับ นะพอประมาณนะครับผมนะ เอาแค่หอมปากหอมคอก็พอนะครับผมนะอย่าลืมครับผมนะเข้ามาดูผมตรงนี้ก็กดไลค์ให้ผมสักนิดหนึ่งเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม นะแล้วเราก็จะมาพบกันอีก หลายๆครั้งนะแต่ผมอาจจะมาแบบสั้นๆนิดนึงนะครับผมนะเพราะช่วงนี้ผมก็ยุ่งกับงานอยู่เหมือนกันนะอย่าลืมครับผมนะเข้ามาคุยกับผมได้นะครับผมนะที่ Facebook นะครับผมนะ Mao4K Diary นะหรือไม่ก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผม Mao4K Diary ครับเพื่อจะได้รู้ว่าผมจะมาไลฟ์เมื่อไหร่แล้วก็มาดูไลฟ์ร้อนอย่างของผมได้นะ อย่าลืมครับผมนะคอมเมนต์กันเข้ามาสดๆนะครับผมในไลฟ์สดของผมนะว่าให้อยากให้ผมวิเคราะห์อะไรหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม นะครับ นะว่าอยากให้ผมวิเคราะห์หุ้นอะไรหรือว่าคลิปเก่าของผมเนี่ยหุ้นราคาเปลี่ยนแปลงไปแล้วอยากรู้ราคาใหม่นะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะมาดูให้ครับผมนะงั้นผมก็ขอลาทุกคนไปก่อนครับ